ระทง ลอยลอยกระทง
สวัสดีครับ
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโลก IT ในวันจันทร์ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ เวลาประมาณตีสี่เนาะ ก็ อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นไปเนี่ยก็จะเป็นภาพบรรยากาศเก็บตกจากวันลอยกระทงนั่นเองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ อ่ะ ก็ภาพบรรยากาศสวยงามกันไป แต่ว่าวันนี้ก็ยังมีข่าวสาร IT มาอัปเดตกันอีกเช่นเคย เราขอไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะฮะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ มีคำวินิจฉัยในการล้มล้างการปกครองเนี่ยนะฮะ จนมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างเนี่ยเกิดเป็นวงกว้างนะฮะ ทำให้เกิดช่องโหว่ฮะ ทำให้แฮกเกอร์เนี่ย แฮกเว็บไซต์ทางการของศาลรัฐธรรมนูญเลยนะฮะ ก็เว็บ constitutional court dot or dot th เนี่ยนะฮะ ก็ได้ทำการถูกแฮกเป็นที่เรียบร้อยโดยแฮกเกอร์คนหนึ่งนะฮะ เปลี่ยนเนื้อหาหน้าเว็บเนี่ยฮะกลายเป็นเพลง Guillotine นะฮะของวง Death Grips ของสัญชาติอเมริกันนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยนะฮะแฮกเกอร์ก็ยังมีการเปลี่ยนชื่อเว็บนะฮะเป็น Kangaroo Court ด้วยนะฮะซึ่งหมายถึงศาลเตี้ยหรือว่าศาลที่ผิดกฎหมายนั่นเองนะฮะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะทางตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เข้าค้นบ้านพักของนายวชิระอายุ สามสิบสาม ปีจบปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ในตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นายวชิระเนี่ยนะฮะได้ทำการรับสารภาพนะฮะว่าเป็นผู้แฮ็กเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญจริง ตำรวจจึงยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนั้นนะฮะส่งให้กลุ่มงานตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานดิจิทัลนะฮะตรวจสอบนะฮะแล้วก็พร้อมรับสารภาพว่าทำไปด้วยความสนุกคึกคะนองเห็นช่องโหว่เลยลงมือนั่นเองนะฮะ ก็แล้วเขาก็ได้มีการสารภาพเพิ่มด้วยนะฮะว่าก็แค่เปลี่ยนแค่หน้าเว็บไซต์หน้าหลักเฉยๆส่วนไส้ในต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถเข้าได้เหมือนเดิม แต่เบื้องต้นนะฮะก็มีความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะฐานเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบและข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะมีโทษจำคุก หก เดือนถึง สอง ปี และปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทและทำให้เสียหายทำลายแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบเนี่ยก็จะโดนโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวสรุปนะฮะสำหรับกรณีของที่ศาลเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะถูกแฮ็กนั่นเองนะฮะ อย่าว่าแต่ศาลรัฐธรรมนูญบ้านเราเลยนะฮะ เอฟ บี ไอ ของสหรัฐเองก็ยังถูกแฮ็กเลยนะฮะ